สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับนำทีมโดยบ่าวระเบ้อมากับพ่อดำพี่น้องพาพี่น้องมากินยังครับมื้อนี้
หอยแครง
พาพี่น้องมาลงทะเลครับเป็นเมนูหอยแครงใหญ่ครับบ่แม่นเมนูหอยแครงธรรมดาครับหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยใส่กับแจ่วซีฟู้ดครับเบิ่ง สูตรแจ่วซีฟู้ดพี่น้องเฮาก่อน แซ่บๆครับแบบฉ่ำๆเลยหอยแครงลวกพอดีพอดีกินแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้โห หน่วยใหญ่ๆเลยครับไปจ้ะบอกกันพากินแล้วก็กินเนื้อแล้วครับ หน่วยใหญ่แฮง โอ้ เนื้อคือฉ่ำแฮงเลยครับมึง
โอ้ย
พ่อดำเป็นผู้ลวกเองพี่น้อง <laughs> กินหอยใหญ่แกมผักสลัดแน่ครับ เบิ่งพ่อดำตุ้ยน้ำจิ้มให้พี่น้องมึงก่อน ซีฟู้ดรสเด็ดครับ โอ้ผักนี่ก็หลายครับผักมักแตงก็มี กรุบกรุบขนาดพี่น้องไง บอระเบิดเป็นวัดครับ แก้ได้บอระเบิด แก้เอาไผ่เอามันครับ ถ้าพี่น้องอยากกินครับ หาซื้อได้ตามตลาด พอดำบ่มีขายดอกครับเนี่ยนี่ เหมือนสูตรสด เบิ่งพี่น้องใส่แก้วเข้าไปครับ เบอร์เอาหน่อยๆครับ ซ้ำกับปันระเบ้อครับ เบิ่งมันทางใหญ่ จัดเลยแล้วนี่ระเบ้อ
แกเอามาได้เลย
พูดนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
พยายาม เบิ่ง
<laughs> ระเบ้อแก้บ่ได้พูดนะพี่น้อง เต็มเลยครับ หอยแครงเพิ่นก็สิมีรสชาติของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิออกนัวๆครับ บ่แม่นเค็มนะพี่น้องนัวครับ มึง หน่วยใหญ่ๆสะใจดีพี่น้องว่า10ประมาณ12หน่วยครับโลหนึ่ง บ่ต้องลวกสุกปานใดพี่น้องเอ้ย ช่ำๆครับ
อุ๊ย จุ่มแห้ง
งาม ไข่แจ่วจังหลายมันจังแซ่บ
ไปไหนวะ เอ้า พ่อดำ
หาเรื่องให้พ่อดำสดแล้วบัดนั่นแล้ว อามพี่น้องแน่ครับ เบิ่งระเบ้อใส่แจ่วพี่น้องครับ หนึ่ง กับกำปั้น ซ้ำกำปั้นเบาระเบ้อพี่น้อง โอ้ ระเบ้อเก่งนะครับ แบบสุดยอดเลยนะพี่น้องเบิ่ง ช้ำๆ ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ แซ่บบ่พ่อดำว่าซั่น แซ่บบ่ให้จักโลมื้อนี้
ได้
กับหอยโข่งเด้นี่แซ่บกว่ากัน หอยโข่งเขาแซ่บกว่าเนาะ นี่
ไม่แซ่บกว่า
หน่วยใหญ่ สิว่าหอยแครงแซ่บกว่าบ่ได้ เฮาบ่มีหอยแครงขาย ดีอยู่พี่ข้างในพี่น้อง
อุ้ย <laughs> น้ำหยด
นัวเนาะ น้ำมันเนาะ
อุ้ย ยังบ่ตาย
เอาลงถ้วยเลยบ่ระเบ้อ นี่
อุ้ย
แค่พ่อดำสอนสองเลยบ่นี่ ฮะ
วะ
บ่ให้สอนเลยบ่ เอา
ก็จะกินนะ ก็แกะเองเลย
ผักแพวก็มี
หมุนหมุนหมุน
เอาพูดมาบ่ ตัวนี้ราดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักแพวก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ เอาเบอร์ขี้หมูมากินอีกแล้ว จองเด้อ กำมือใส่ กำหอยแครงอะไรไง หน่วยใหญ่แฮงครับ พ่อดำบอกว่าไง มากินเดี๋ยวขี้มูกมานำเด้อบอก โอ้ ระเบ้อ นี่ไง แบบฉ่ำเลยครับหน่วยนี้นะ โอ้ พู้นนะ ลาดเลยแหละครับ ไปได้เดี๋ยวนี้ ลาดเลยระเบ้อ ฉ่ำๆ ครับ ฝากตอนพี่น้องเฮา กินไปพร้อมเสร็จไปน้ำครับ หน่วยใหญ่กับคักไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้อง เนื้อมันหลายครับ หน่วยใหญ่ เอาเลย จิ้มแจ่วครับ แซ่บล้านโลกเลยครับมื้อนี้ หอยแครงใหญ่ เบิ่ง ปุ่มลงเลยครับนี่ แกมจะพักโหระพาครับ เข้ากันดี มึง
อิ่มไหม
เจอจมูกกัน อิ่มหรือวะ โอ้ เดี๋ยวพ่อดำซ้อนซองเองครับ นี่ ดู เผ็ดแห้งบ่ระเบิด ซ้อนซองครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งซองบ่วงครับ ตักแจ่วแบบจุใจ คำใหญ่ๆครับมื้อนี้ เผ็ดบะ บ่ได้ออกจากจมูกพี่น้องเอ้ย ออกน้ำตาไห้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ไห้
โหระพา ให้พ่อดำกินเบิดดิบ่เนี่ย ปันให้วุ่นอยู่ ไงฮะ เบิ่งข่อยจักหน่อยเด้อระเบิดเด้อ ระเบิดอดเอาเด้อครับ ระเบิดเผ็ด <laughs> น้ำเยิ้มๆเลยครับ บางคนเพิ่นก็ว่าคือบ่เฮ็ดสุกๆ สุกมันบ่ได้แซ่บเลยพี่น้อง แบบฉ่ำๆ ครับเพิ่นเอิ้น มันสิได้รสชาติพี่น้อง อิ่มบ่ อิ่มแต่เหิงแล้วละเบ้อว่ะ ซีฟู้ดรสเด็ดครับ แซ่บๆ ร้านโลกพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับมื้อนี้ หอยแครงใหญ่ ใส่กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา พี่น้องเคยเห็นบ่ <laughs> หอยแครงมาลงท่งนาเนาะ ระเบิดเนาะ เอา มื้อนี้ครับ กะฝากพี่ตอนน้องเฮาครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงอกแรงใจ บ่ว่าท่านใดสิสั่งซื้อ เป็นทางแคบหมู เป็นทางส้มผักเสี้ยน พี่น้อง พ่อดำมีครับ แต่ว่าหอยแครงนี่พ่อดำบ่มีเด้อพี่น้อง พี่น้องไปหาเบิ่งนำตลาดเด้อครับ คันพี่น้องอยาก สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ มื้ออื่นอยากให้พ่อดำน้องกันกินหยังครับ สามารถใต้คอมเมนต์ได้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอขอบคุณครับ